ใช่ได้จริง สวยนักร้องคนตบมือกันเกลียว ว่าเราสามคนแต่งเอิดปีนี้จนกันจานแล้วนะเออ งอมาปีนี้เราสามคนจนกันจาน แล่ต่างอันแล่คนว่างงาน เปลือก เต็มทั้งบ้านทั้งเมือง กูเอลตีไม่ปีนี้กับปีหน้า ใช่ ต้องตุ่มจอบตุ่มปลา ไปหน่อย หันไปปึงปลาเรื่อง กูโยหายกินหายกูใจไม่เปลือง เปลือก กูหาเรื่องยิงแล้วสวด ถ้าปันนั้นกูบวชกัน ถ้าเรายืนบาดบานน้อยแล้วถ้าเขายังไม่ใช่ข้าวละโต กูกะกล่าวพอวันใจ ใช่ กะกูจำเนอะ เขาไม่แกงเขาไม่กลัวกูใจให้ตอมหัวมัน ต้องโพดกันกับน้ำเต้ากูกะกล่าวกิน บวชอย่างไรก็ได้อยู่ให้นานดาซาอยู่จนเขาแจกป้าป่า อยู่จนตึงหน้ากะติน ทำเพื่อก็ได้กูหาเรื่องให้ได้กิน เพื่อ พอหมดตินหมดป้าป่าเพื่อโตโลกคอยอาบอกเบอร์ พอจ้ะ แหม่มปลาเรียกแกบอกเบอร์ ปลากันนี่เออ ไอ้หน่วยวันนี้มาบ้านกูแต่ว่าเจ้าแต่ว่า ใช่หน่วยมาบ้านกูไอ้ว่าเจ้าใช่มาบ้านมึงไอ้ว่าเจ้า แม่เหลือกับเมียแล้วเลยกู เหลือกับเมียเออ เหลือทุกวันมึงกับเมีย เห็ดแม่พอวันเย็นกันลบไปดีกันแล้วเว้ย นี่กูตามจริงที่ชีวิตมึงมันมีเมียมาแล้วกี่คน ฮะ ว่าชีวิตมึงมีเมียมาแล้วกี่คน ถ้าแกโยกินประมาณห้าสิบแกซุบซุบสิบสิบไม่นับหัว ไอ้ได้แกเจ้าจูเบื่ออันเดี๋ยว เจ้าจูเมื่อนอบตเจ้า เออเจ้าชูมันผู้ช่วยอย่างผู้ช่วยน้อยผู้ช่วยโอ้ยโอ้เจ้าชูเออแต่นายกไอ้ติ้งแล้วน่ารักไอ้ท่านผู้ช่วยเราอันนี้แควนอบตอ๋อแควนอบตนะอยู่ล้อเลยป้านป้านไม่มอกระทานเลยป้านป้านไม่มอกระทานเออแต่อย่าเลยไอ้นั่นซอยไม่เบาหวานกับความดันแหม่มแรงดีไปลำใหม่พ่อยกับจักเบียร์รอยเองแล้วหยัดแม่แม่โต้แรกพนันแกเอาเบียร์ลบชาติชาเปรตไปกูแหล่เปรตโต้นี่แล้วไอ้หนุ่ยมึงได้เมียกี่คนแล้วเลยชีวิตนี้ฮะว่าชีวิตนี้มึงได้เมียกี่คนแล้วก็ตามแกว่าแกโยกินกันแกเล่นั่นนั่นจะคิดกันสามคนอันนี้คนแรกมึงได้กับใครได้กับอิสลามดูไอ้เรื่อยก็ว่ากูได้เมียคนแรกได้เมียอิสลามแล้วใช้ได้เหลือกันนะไม่เหลือกันเพื่อเมียอิสลามชื่อไรเมียมึงฮะว่าเมียมึงชื่อไรมีรูนายะอิสลามชื่อไรก็มีรูนายะนามสกุลนะรอดอมาแซะอ่ะเจอไรก็มีรูนายะรอดอมาแซะกูก้าวแก๊กเปลี่ยนชื่อกันชื่อไรดอกูเซ็งอ่านเออแม่มเหลือกับเมียเพราะข้าวทุเลานี่กูไอ้ไรก็ว่าว่าเหลือกับเมียเพราะข้าวทุเลาเพื่อข้าวทุเลาแกได้เหลือกับเมียไม่เหลือเพื่อกับเมียข้าวทุเลากูข้าวทุเลาวันแรกกูทำไม่ใช่โต๊ะกูตามพอตามึงตามพอตาเออกว่าพอตาเออนี่ข้าวทุเลาวันแรกก็ทำปลื้มมั่งพอตาว่าเพื่อพอตาว่ากามาอยากเลยตามใจหน่วยเขาทำปันปลื้อไอ้มึงทำปันนั้นแหละอ๋อตามใจเขาทำปันปลื้อไอ้ทำปันนั้นเอ๊ะแล้วมึงทำเปลือกูทำปลื้อล่ะกูทำตามแกว่าทำตามพอตาวางนี่มึงทำตามพอตาวางไงว่าเขาทำไรไอ้ทำปันนั้นแล้วมึงทำเปลือโง่พอก้าวในทุเลาไม่ใช่เหมือนปลาบ้านเราเปลือในทุเลาร้อยลูกเพื่อพระมันเราเดี๋ยวนางสวดนะมัวตาใจเชื่อใจเออไปเล่ทุเราใช่กูสวดร้อยสวดเปลือเอ๊ะทำร้อยอามาด ก็ทำเพื่อก็ เอ โอ้ นี่เมีย เออเทงไหน ไอ้ไรก็ จวดไม่จักรอบคนที่อย่าจวดไล่รอบเร่ง เฉยอีไม่เหมือนเดิมใช่ไหมอ๋อ ในจวดไม่เลยที่ มันอยากมันจุ้งไอ้กูเจียงไม่เคยตึงหวาเลยที่ เอ เนนะมา เทงไหน เหตุแม่โลกด่าแม่กู แล้วก็ตำปลือโตอย่างยากรู้นะเรื่องเปื่อน ตำปลือโตอ่ะนุ้ยตำปลือโต อันนี้พอเขาเล่นก็ว่าปนันเขาหลายเขาเขาหลามากอันนี้เขาโกงโกงโกงกันเลย เขาโกงโกงเออเขาโกงโกงกัน อันนี้กูเนี่ยจริงใช่ใช่ป้าก้ามาแล้วกูไม่ใช่หนุ่งปลาตุ้ง กูปาดหนุ่งปลาตุ้งแล้วกูไม่ใช่หนุ่งกางเกงเนยนั่นแหละ ไอ้ไรก็ว่ากูหนุ่งปลาตุ้งแล้วกูไม่ใจได้หนุ่งกางเกงเนย เหตุผมกูโกงโกงละมาดเสยเคยหล่อแล้ว เคยหล่อแล้วเสยเคยหล่อแล้วเสย กลางลังเห็นแหละเคยกูมันดีดดังปั้ว พอกลางลังดีดแหละเคยกูกูนึกได้ นึกว่าเปลือกโอ้ พอตาซ่อนไว้ ซ่อนว่าเปลือตามใจเขาทำปันปลือให้ทำปันนั้น แล้วมึงทำเปลือกูเว้นพอตาโกงโกงรอแววอยู่กัน แหม่มกูช่วยมือได้ดีดเปี้ย ทำเพื่อเจ้ากันตั้งสู่เรา แหม่มพอตายิกวันกับปลาเอียนวิ่งแก่ตายกู ไอ้เมลือไปเออ แล้วมาได้เมียแกน้อยมาได้เมียแกเนี่ย แกน้อยลังโคบวะ มาได้เมียแกลังโคบเออ โยกันกี่ปีโยกันห้าปี เหตุผมโยกันน้ำก็ไม่อาบแปงก็ไม่ตา หน้าก็ไม่ดีและตีสำคัญเสียอย่างนี้ก็ไม่ล้าง เมียคนนั้นก็มือเงียดไหมแล้วซกโครกันดับนึง กูโยไม่ได้กูตั้งแป้นตีก้าเมีย เคยวางแป้นตีก้าเมียกูวางแป้นตีก้าเมีย กูตัวผู้ใหญ่นัด อ๋อมึงตัวผู้ใหญ่นัดเออกูตัวผู้ใหญ่นัด กวางฮัลโหลผู้ใหญ่นัด ข้าเมียทำปลื้อเว้อ ผู้ใหญ่นัดว่าเปลือผู้ใหญ่นัดว่าวิธีฆ่าเมียไม่ให้ติดร่าง น้องหน่วยทำตามวิธีของผู้ใหญ่นัด ทำเพื่อ เครื่องใช้ไขว่คว้าทุกชนิดในบ้านปอกไส้ไขว่ไอ้ร้อน พอเครื่องใช้ไขว่คว้าในบ้านปอกไส้ไขว่ไอ้หมด กูวันเย็นไปปอกไส้ไขว่หมด ตู้ซักผ้าเตารีดผ้าปัดลมโตตัด เครื่องทำน้ำอุ่นว้า ปอกไส้ไข่หมดปอกไส้ไข่หมด เหยียดพอมั่วเจ้าชักน้ำไล่เป็นเปลือก เมียเออกูนี่ ซอยแล้วหน้าตีสักป้าอุ้งข้าวอยู่กูเป็น แม่มแกนใจรู้ตำปลื้อ มึงตำเปลือกูตัวลุงล่วงดวนดู ว่าลุงล่วงดวนกาเมียตำปลื้อเว้ย ลุงดวนว่าเปลือให้มาเอาปืนแก่ๆปืนไหนเลยสามมาสาม ปืนเหยียดแหม่มได้สามมาสามกูไม่เคยได้ยินสิบเอ็ดแล้วโบ สามกับสามหกหกกับห้าแล้วไม่สิบเอ็ดดื้อ เหยียดแม่นะครับบอกสิบเอ็ดผักบอกสามมาสามอยู่ แล้วตำเพื่อลุงล่วงดวนว่าไงป้าไปยิงหัวนม ข้างซ้าย ป้ายิงเลยก็หัวนมข้างซ้าย อ๋อป้ายิงหัวนมข้างซ้ายเออรับรองทุกหัวใจตายพน วันเย็นบังเอิญห้องน้ำมีรู ห้องน้ำบ้านมึงมีรูเออบังเอิญไม่กูไปโจไว้อ๋อ เหยียดแม่มันไม่ใจบังเอิญนะอุบาท กูจอห้องน้ำตุ้งกูเอาปืนแกลุงล่วงดวนนายกูกูแย่งเข้าไปในตู้ห้องน้ำกูเล็งตรงหัวนมข้างซ้ายพอดีปอกแล้วกูยิงป้อง โตกัวใจเมียตายข้าวพอเหี่ยวหลู แล้วในว่าเล็งว่านุ่มข้างซ้ายกับโตกัวใจเลยแล้วเมียกูนุ่มยานตึงพอเหี่ยวนู วันนี้ตายไม่ใช่ปักก้ามตายเองนี่ใส่ได้ตายนุ่มเข้าในการโลรถ คันซี่น้ำเฮินข้างขี่มันขับอยู่ไม่ข้าวขันลังดูว้าว เหยียดแม่นุ่มเมียว่าอู้เลื่อม เมียตายเออ จัดงานศพกี่วันจัดสองวัน คืนแรกไม่มีเคยมาพอคืนตีสองเหยียดผมสามคันรถบัสยี่สิบว่าคันรถยนต์ รถเครื่องไม่รู้กี่โรยเด็กเซ็ตเด็กเซ็ตกลับเด็กเซ็ตกลับกูเฮิงเลยในโตหมู่หน้าได้กี่บาทอ่ะสิบบาท กูช่วยไม่ได้กูเล่ง เล่งว่าเพื่อพี่น้องที่มาในห้านเมียผมนะครับ ช่วยทำบุญมั้งนะครับแขนหลังตรงนี้ไม่มีหัวโยนะครับ จักเดียวสัตว์ด่านเจียงมาแต่ในครัวเฉียดอู้หีเดียวรอดไปตกหน้าปากเลย เย็บที่แปดเข็มกู อาเนื้อ ป้าศพเมียไปเป้าออกจากบ้านแต่ตีหกหัวเจ้าตึงตีเป็ดหัวคำวัดโยกเลยโยติดกับบ้าน แล้วใส่ไปไม่ตึงหายเหยียดแหมมปลำแต่เมาห้าตู้วัดไม่โตกอยู่กู หัวเจ้าไปเก็บอังคารรีบเก็บดูกี่ป้าเมียลอยอังคาร พอไปเล่ไส้แยกมั่ง ไม่มั่งมิกมั่งกันแล้วแกป้าไปเป้าไม่ใช่ชอบเมีย แหล่เร่อลังเกืองคุยก็ฮอ กูมาเสียไปไร อ๋อมึงมาเสียเออ แหล่โต้เสียแกได้มาเสียตกบือโอ้ มึงตกเบอร์แล้วมาเถอะ แล้วไม่ตกเบอร์ไม่มาเถอะ แม่มกูควันดีวัดนั้นออกเร่อหนึ่งหนึ่งเจ็ดมึงแหละ ได้มาแต่ก็ไอ้เบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดฮะ ได้มาแต่ก็ไอ้เบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดเบ้าตุยเบ้าตุย เบ้าตุยเนาะแกเมาแต่แรกว่าคำอยู่ มากรดหูนายนั่งอยู่ กรดว่าเพื่อนั่งเส้นสาดเสร็จแล้ว เคยลวกตุย น่ารักแต่ว่า มึงตุกเบอร์แล้วมาเสียเออ หวดเนาะหวดแกออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ แม่มตอนกูอยู่บ้านกับเมียสองคนไม่มีใครมาแล่ พอกูทุกเบอร์เหยียดผมลูกเจ็ดคนมาถึงครับ ลูกไปมากัน เจ็ดสองเป็นสิบสี่แม่มบวกล้านนานกูบ้านกูมันมีหาน ถ้าลูกมาครอบครัวกูทุกเบอร์สองร้อย วันเย็นกูรับรำวงเลย รำวงเร่อทีโอเอ โยโน่วงทีโอเอกูไม่อ่อนได้ยิน ไอ้ไรก็ว่า ว่าวงทีโอเออยู่ไหนแกกูไม่อ่อนได้ยินอยู่ข้างเรือนกู วงเร่อทีโอเอแหกแม่มวงตังซี่ไอ้นายเบรด เอาตังซี่มาทุบกันเออเอาตังซี่มาทุบกันเลยกู ร้องเพลงเจ้ากันดี ร้องเพลงไอ้เร่อแกได้เจ้ากันดีออกกูร้องเลย แม่มแต่วงทีโอเอกู ขนาดเลอขนาดโตบันทึงเตย ร้องเพื่อลูกไม้ดอก นกจุ่มแล้วมากินลูกไม้ โดนว่าที่อะไรพ้นไม้โดนลูกพ้นดอกรำวงมาลำวงอย่างนี้ดอกปักบุง ดอกปักบุงสาวชาวทุ่ง ใจนางแล้วมันดังทางลอดตู้จังคอดเลือจากกะเนเจ็บปวดใจจังมาจังชอบใจจริงแต่ผู้หญิงเดือนเด ใจนางขายทางรถไม่รักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริงเห็นว่ารูปสวยเล่นรักเลยยิ่งใจจริงอยู่ในนอนาง หวังคนชื่อแดงอยู่รักไอ้เร้ย เกียดแม่มกี่เพลงนะวงกูอย่าในรองเพื่อก็กู ลองลองเพลงสักเดียวแม่ลุงล่วงดวนขับรถมาหน้าบ้านกู ลุงล่วงดวนขับรถมาหน้าบ้านมึงเหรอ ลุงล่วงดวนว่าไอ้โตไอ้โตไปไปไปเลยก็รถชนวะ ว่ากูไม่ไปวันนี้กูทุกเบอร์ตามใจใครตายก็ตายไปเลย ลุงล่วงดวนว่ามึงต้องแก็บมาไอ้โตเออสวยอ่ะนายพ่อเบอร์ทุกรถชนตาย เหยียดแม่มกูลองแรงว่าลูกเจ้าภาพแล้วอ่ะ แล้วมึงมาเสียเออ จนมันไม่เตะตำปลื้อเราตำปลื้อจักเตียน ฮะ อาตู้เราตำปลื้อกันได้มั้งไงไม่จน อาหน่วยตำปลื้อให้จนอาหน่วย ใจใจอีนายเป็นจีนแหม่ม เล่งได้เป็นในเปรตนี้ นี่ปีนี้จนดีตายแล้วกู เหตุผลว่าปีปีเขาจนแล้วปีนี้จนว่าแล้ว มาปีนี้จนต้องแต่งเรเก้แล้วกู จนจนปลื้อก็จนจนต้องแต่งเรเก้ เรเก้เลยเรเก้นี่จนวัว นั่งอื่นเขารองลูกถงนั่งกูรองเลเก้ปรบมือกำลังใจสักทีที่พี่น้องรองเลเก้ให้ควังวัว โย่วัว เชีย โย่ ช่วงนี้คนละจนกาลชาติ ที่เป็นปราสาทแล้วพี่น้องนะ ว่าช่วงนี้แล้วคนมันจนกาลชาติ ที่เป็นปราสาทแล้วพี่น้องนะ แลแล้วมันยับอีนักนา แลแล้วมันยับอีนักนาแล้วพอขาแช่ถึงมาผู้เมื่อนี่เป็นปราสาท จนแก่ตายกู แม่มขาเจตึงถูกรอบไม่เป็นปราสาท เพื่อไม่ได้เสียกู รัฐบาลเขาแจกงบให้คนจนแต่เราต้องมาขัดสนนึกแล้วเวทนา ชิมชอบใจเขาแจกให้ทั่วแต่เราต้องนั่งมึนหัวก็เพราะตู้ซับนี่แหละนะ คนละครึ่งเขาแจกให้เราใช้ แต่ก่อนที่จ่ายต้องมีก่อนพันหา ต่างเดิมแล้วกูไม่มีสักบาท จนแบบอุบาทนึกแล้วหมดปัญญา เขาให้ก็ไม่ได้ทันใจเพราะว่างสมัครได้เกือบพ้นเดือนเมษา เขาแจกให้กับคนไทยแต่คนที่ได้กำไรกูว่านายทุนมากว่า เดือนละชนเดือนทั้งขาพ้นรถพ้นรา เดือนละชนเดือนทั้งขาพ้นรถพ้นราตอนนี้กูหมดปัญญาแล้วเมื่อนี้เป็นประสาท ออพ้นรถหนูกันเพิ่งออกกาบา ว่าเอาไว้ตุกกี้ยางใกล้แม่มยางกระโตกลงเพอ เมื่อก่อนเขาแจกเอาคืน พวกเราสุดคืนตอนนี้ขึ้นราคา ประเทศไทยแล้วยังไม่พ้นโควิดน้ำมันมันสูงลิตรลิตรตั้งสามสิบว่า คิดคิดแล้วก็กูคิดไม่ออกรถราต้องจอดมันทำปรือที่นา รถกระบะซื้อไว้ไม่ทันลุดพอถึงปีประยุทธ์แล้วกูต้องหยุดก่อนนะ รถกระบะต่างเส้ มันไม่มีคิดแลให้ดีว่าทำปรือที่ว่า คิดคิดแล้วกูคิดไม่ออกสักเดียวกูช่วยบอกและเปื่อนเถงนะ รถกระบะถ้าต่างเส้มันไม่มีกูว่าเอาพอดีปรีเอาเสียดีว่า ฟอร์จูเนอร์ ซีอาวีทั้งรถฟอร์จูนเอาอุดกับปูนไว้ทำตู้ปลา สิบล้อดำแล้วเอาไปทำปลือดี ดำแล้วเอาไปทำปลือดี มุงเกอร์ให้ดีแล้วเอาไว้ดูดกันชา ร้อย จริงไงหน่อยนะเออ สิบล้อดำปาดตุกได้หรือปาดดูดกันจ้ากันตะมันเพ่ แพงทุกสิ่งและแม้แต่ยิ่งในซองเพราะข้าวเพราะของแล้วตอนนี้ขึ้นราคา เรียกว่ากูนึกที่ไปที่หมอแต่เงินไม่พอกูชาร์จทอนักหนา กะรีข้าพึงไม่ขายได้พอเงินไม่มีใจไม่หันต่อราคา นึกสงสัยการีตามในอินของมันชายเบนซิน หรือว่าโซลา ยุคประยุทธ์มันชาดนุกไปเสียเม็ด เอายุคประยุทธ์มันชาดนุกไปเสียเม็ดมาเหยียดฮีไม่เหยียดกูเหยียดหัวดีว่าไอ้ ใช่ แหมตีหม้ออร่อยกับแป้งนี่ ไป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 เดินทางบ้านน้องว่า เดินบ้านบ้านน้องเกลี้ยงว่าไปน้องเกลี้ยงนัดกูไว้ไล่วันแล้วเออไปก็ไป โอเลโอแต่ซ้ำในในกลนี่ แล้วซ้ำนายเดินทางนาคานานี เพื่อไปตีน้ำไร พี่น้องเอ้ยไงไม่ปรารถนา
ก็มอนิเตอร์กีตาร์ฮิตกันโจ มอนิเตอร์กีตาร์
และเตงหนุ่ยเต้าเดินทางไปนายโยจ้าจะข้างข้าเป็นนิยาย เพราะรักยิ่งใจก็ต้องรอ แล้วตั้งไว้เป็นนิยาย อยากยิ่งใจก็ต้องรอ